เอาแล้วครับ ลุงพลฟ้าบันดาล เรียบร้อยครับตกทางครับ นี่หายหน้าจาก หน้าจอไปนานครับสำหรับ ลุงพลคนนี้ รถกระบะฟ้าบันดาลมาส่งน้ำมัน แต่ว่าฝนตกครับ ตกถนนครับ เอาไป จวดเลย โอ้โห โอ้สุดยอด ขึ้นชื่อว่าทีมงานฟ้าบันดาลยังไงก็โหดอยู่วันยังค่ำนะครับ
ตัวนี้พอมั้ง
นี่ครับเส้นทาง จังหวะที่ออกมาเนี่ย จากหน้างานข้างใน ยังเหลือแมคโครแล้วก็หกล้อเสียอันอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ขึ้นมาแล้วก็ตกตรงนี้แหละครับนี่ <laughs> จะว่าโยกขึ้นได้ ทางขึ้นมันค่อนข้างโหดนะขึ้นเนินมาแล้วก็หักเลี้ยวเลยระวังเสาด้วยฝั่งนี้ก็มีท่อด้วย หน้างานที่บ้านจังหันครับ ตำบลพรสำราญอำเภอ คูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เดี๋ยวรอดู เมกาแดงว่าจะออกได้ไหม นี่คือร่องรอยลุงพล มาแล้วครับ เสียอันไม่อยู่นะแต่พี่ต้นเนี่ย เอาออกมาให้ ล่วงหรือเปล่าล่ะ โอ้โหน้ำเต็มกระบะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไม่รอดครับ พี่ต้น ดันเลย เอา ไป เอาน้ำมาเติมให้ตัวเองด้วย สงสัยจะต้องใช้บริการแล้วตัวเองแล้ว อ่าไม่เนี่ยมาทางนี้ก็ออกนี่รถ เอาละครับ ติดเองก็กู้เองครับเจ้าของรถไม่อยู่ มาแล้วครับ เอาดอน เอาละปลอดภัยครับ แมคโครตามออกไป เดินได้หรือเปล่าเราไปต้นข้างบนเนี่ย ข้างหนึ่งนี่ริมเลยครับ ถนนแบะออกเลยครับโอ้โห ไปได้อยู่ ก็เตรียมตัวย้ายนะครับกลับเข้า ภารกิจเนรมิตผืนนา เป็นสวนทุเรียน ไปที่บ้านหนองหัวช้างครับหลังจบภารกิจจากบ้านจังหัน โอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ